สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Eurocity Channel นะครับ วันนี้ก็มา cast เกมที่ชื่อว่า Minecraft กันอีกแล้ว ในซีรีส์ใน episode ที่สี่นะครับ ถ้าคนไหนอยากดูย้อนหลังได้กดปุ่ม i ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เองนะครับ ก็เริ่มรู้แล้ว เออ ว่าทำแบบนี้ดิ เออทำแบบนี้จะฉลาดขึ้น <laughs> จะฉลาดขึ้นเลยนะ โอ้โห ใช้คำเปรียบเปรยได้อุบาทมากนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวคือผมอยากจะขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวผมจะใช้หินต่อขึ้นไป ปุ๊บ จุ๊บ นะ จุ๊บ โอเค ขอบคุณครับ ก็วันนี้ เอ้ย ไม่ได้คาบสติ๊ก เออคาบมาสักหน่อยก็ดี คาบมาสักหน่อยก็ยังดีนะครับ เซ็ง เปิดไม่ถึงด้วย เซ็งโคตร สลับที่เรามียัง มันยังไม่มี ครับบันไดสัก สามสิบ โอเค ก็เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเดี๋ยวจะสร้างชั้นสองด้วยนะครับ ชั้นใต้ดินก็มี คือก็งงว่าสร้างทำไมชั้นล่างชั้นใต้ดิน ยังงงเลยว่าตัวเองจะสร้างไปทำเพื่ออะไร ก็ไม่เข้าใจมีเหมืองเต็มอยู่หน้าประตู <coughs> มันจะเป็นทางลัดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ บ้านก็จะเสร็จสักทีนึงนะครับ อี พี สี่ โอเค เหลือบันไดนะครับ ต่อไปครับ เป็น slab สักยี่สิบสี่อันพอ เพราะว่ามันก็เกินแล้วอะ โอ้โห โคตรอยากจะร้องไห้สร้างบ้านเสร็จสักที คือจะหมุนหัวถ้าหันหัวให้ฝั่งนู้นนะมันจะไม่สวยแต่ถ้าฝั่งนี้ สวยมาก Thanks you โอเค ตรงนี้มันหลุดมาครับ Thank you โอเค จบแล้ว คือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ ก็นั่งงงเหมือนกัน ก็คือจากยี่สิบสาม โอเคครับ ก็มา สร้างกัน เป็น pickaxe หิน ครับประตู จะเป็นหนึ่งสอง ประตูใช้ได้ กดวางอันนึง นี่ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เอาประตูมา ก็คนเล่นแมปถือว่าเยอะพอสมควร เยอะมากด้วยทีเดียว เยอะจริงๆ เยอะมาก เยอะที่อยากจะปวดหัวตายห่ากันเลย โอเค สร้างมาครับสักสามอัน เยี่ยมมาก ชุดโก้ย เอ้ย ผมลืม ผมลืม ว่าต้องปิดประตูด้านในนะครับ ต้องตั้งประตูด้านในถึงมันจะสวยกว่า เดี๋ยวจะเป็นเนี้ย แต่ผมอยากได้ฝั่งข้างใน มันทางแก ผมตั้งอยู่ข้างนอก แต่ไม่เป็นไร ไม่ง้อ เพราะว่ามันไม่ได้ ส่งผลทำให้เราตายหาอะไรก็ ชั้นสองเหรอ
เฮ้ยแปรงแต่งหน้าแฮร์รี่
ก็ได้ได้ได้สองแล้ว สวยดี คนที่ตามติดตามผมมาเขาจะรู้ดีอะว่าผมสร้างอะไร ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางออกนี่ ตรงนี้ชมวิว ตรงนี้ทางไหนทางขึ้นนี่ อืม ตรงนี้แล้วกัน
ฉันฉันฉันอายฉันลืมมันไป เพียง นี้ สักครั้งที่เรา
เอาบันไดอยู่นี่โทษทีครับ ชุบ
ฟ้า
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ ตรงนี้จะติดนะครับ
ยังเห็นเธออยู่เธอ
แน่ใจว่านี้บันได จากอันนี้บันได
ตรงนี้ ฉันไป แค่บอกเธอ เสียใจ
คือเมื่อขึ้นมันก็จะได้อะ ก็ปิดแม่งให้หมดเลยก็ได้ครับ ผมมีไม้ไม่เป็นไรสร้างชั้นใต้ดินก็ได้มันทำข้างบนไม่ได้ บอกได้เลยว่าลงคลิปอย่างเดียว สิใช่สิเปิดปุ๊บใช่ปะ คืออะไรพวกนั้นก็ได้ นี่แค่นี้เองชุบ เนียนปะล่ะ โคตรเนียน ไม่มีใครรู้คงไม่มีใครขึ้นไปข้างบน โอเคเราจะหา ทราย จากตรงนี้ ดีไม่พอ เป็นกระจกแบนละกันนะครับ กระจกนมแบน <laughs> ปั้นโกจิ้มนมให้ ก็ได้สร้างตารางงานแล้วนะครับคลิปนี้จะลง สิบห้านาฬิกา ทุกๆปิดเทอมนะครับจะลงทุกวัน ทุกๆปิดเทอมด้วยนะครับ คำเฉพาะว่าปิดเทอมด้วยนะครับ
เธอฉันดี
โอ้เสียงห่ำอะไรเนี่ย
คนนี้ที่เธออยู่ข้างกาย ฉันเสียความเสียใจเพียงเธอใจ
ก็จะเอาเตาเผาไว้นี่ แต่เผาสร้างหนึ่งสองนี้สูงสูงโอเค แล้วก็เอานี้มาวาง เอากล่องแก๊สไป ไอเผาทรายให้หมดครับ โอเคเสร็จไปก็เอาซาร์ทอสัก อันนึง ให้ได้พอสว่างสักทีหนึ่ง <coughs> โอเค ติด ติด มันทำไมวางไม่ได้ดูมันกดสติมาก <coughs> ก็ตรงนี้จะเอาแบบ เอาใบไม้มาวางทับอะไรพวกนี้ ให้สวยงาม อีกแล้ว monster อีกแล้ว ตอนนี้ครับผมสามารถหาอาหารได้แค่ชิ้นเดียวก็คือ มัชรูมเห็ดครับ เนี่ยหาได้เท่านี้ <coughs> หาเห็ดแดงหาเห็ดแดงก่อน อุ้ยเจอแกะก็ดีเอาแกะสักชิ้นหนึ่ง <coughs> โอ้ต้องเนื้อสองอันอ้อสวรรค์ฟรินส์จริงๆ ก็เจอแค่เห็ดแดงชิ้นเดียวต้นเดียวด้วย โอ้แกะอะไรมันเพิ่งมาตอนนี้ นี่โตไปนะลูก เพราะพ่อจะฆ่าลูกก็ไปทำเป็นจางเตียง ลงไปทำไม ขึ้นมา แกะตายเลยทีเดียว มืดละเริ่มมืดละเริ่มมืดละ เริ่มมืดละ อย่ามือมันออกมาจากตรงนี้ ยังไม่กินยังไม่กินต้องเข้าบ้านก่อนถึงจะกินได้ อย่าเพิ่ง เข้าไปชุบ เอากระจกอันมาเอาไปเผาไปเชื้อเพลิงไหม โอเคเยี่ยมมาก กระจกอันที่ผมจะทำอะไรเป็น บังมอนไว้ เสียใจซอมบี้ เข้าไม่ได้เดี๋ยว จะจบ episode แรกแล้วจะจบ episode ที่สี่แล้วนะครับ ก็เพิ่งหา อาหารได้แค่ episode ที่สี่ จะไปทำอะไรต่อดี ข้างนอกมืดมาก ไม้ไม่มี ก็มันจะอยู่ในบ้าน เอาอันนี้มาหนึ่ง ว่ามันก็สว่างแล้วใช่ป่ะ ตั้งไม่ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยว มันขึ้นไม่ได้มันต้องต่อมันต้องต่อเนี้ย ขึ้นถึงจะขึ้นได้ ซึ่งผมจะทำตรงนี้ดีทำตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้จะเป็น แป๊บนึง ถามจริงกูยังไม่มีไม้ ก่อนโอเคอะไรประมาณนี้เราตั้งจุดตำแหน่งนี้แล้ว แต่แดน โอเค เขาจะพาไปเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ซีรีส์ Minecraft SV กดกดปุ่มติดตามได้ตรงหน้าจอ แล้วก็กดดูคลิป part ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองได้ด้านข้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจ๊ใจ